เด็กวัด
ใช่
โธ่ หุย ยิบหายโถยเด็กวัด
ทำไมสู้จังอะ
เด็กวัดอะ
วันนี้ต้องสู้
ทำไม
มึงดันหลังกูไว้กูไม่สู้ได้ไง
เด็กวัดนี่งั้นเหรอ
ใช่
นี่อยากแย่จริงๆเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
ออกไปเลยนะ
อย่าเพิ่งรังเกียจกันนะครับถึงผมจะเป็นเด็กวัดเนี่ยแต่ชื่อผมเนี่ยก็เพราะเหมือนกันนะครับคุณผู้หญิง
ฉันไม่ได้อยากรู้จักสักหน่อย
ได้เลยผมจะบอกให้รู้นะ
เอ๊ะ
ผมมีชื่อว่า สันธยาครับแต่ที่เขารู้จักกันทั่วไปเนี่ยจนถึงที่สมุทรปราการนะเขาจะเรียกผมว่า แบงค์ ศรพระรามครับ
อุ้ย
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ
ใครอ่ะ ตายแล้ว
ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ
ใครอ่ะ
ให้ไปจากฉัน
จักเหรอ
เดี๋ยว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 พี่รู้จักไหม
ใครอ่ะ รู้จักปะ
ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเลยได้ได้ยินเหรอ
เออ ไม่ได้ยินเพลงนี้เลยวะ
ฉันไม่เคยได้ยิน
ดังเหรอเพลงนี้ดังเหรอ
เออดังแล้วตบมือกันทำไมอะคะ
อืม
ไม่เคยได้ยินไม่เคยเข้าหูเลย
หัวหน้า
ฮะ
เนี่ย
ไล่ไล่คนออกไปไปซะมั่งไป ว่า
แม้ยามหลับไหลยังข้าหนึ่งหา
โอ้อันนี้เขาเรียกตอแหลจับได้
งอแง
งอแงจับได้
ไม่น่าเชื่อนะว่าพี่
ผม
พี่เขาร้องเพลงมาแล้วเขาขำไปได้ด้วย
อยู่ที่วัดเขาจะรู้จักกันว่ายอด
อืม
แต่ถ้าเกิด
ถ้าเกิดว่า
คุณเคยดูหนังแล้วผมเล่นอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องอะไรคะ
เล่นหนังเล่นหนังเล่นหนังด้วย
เรื่องสาธุ
เฮ้ย
ฮะ
เป็นพระเอก
เมน
เป็นหนังอะไรเน็ตฟลิก
Netflix Netflix ไง
ไม่เป็นเมนเหรอ
ใช่
เจอลุงป๊อกไหมในนั้นเจอลุงป๊อก
ไม่เจอ
เรื่องนี้พ่อฉันไม่ได้รับเชิญจ้ะ
เฮ้ย
อะไร
หลวงพ่อเขาไปทำอะไรบนเมนอ่ะ
ยังยังยัง
อ่ะแล้วเพื่อนล่ะ
เดี๋ยว แต่ว่าหนังมันมีภาคสองเดี๋ยวเขาจะเชิญลุงป๊อกไปเป็นคนตายด้วย
อ๋อ
โอ้
เอาตัวละครอื่นได้ไหม
เอาคุณ
ผมนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกเจ้ายืดเจ้ายืดกันแต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักตอนนี้ผมว่าผมก็มีชื่อเสียงพอประมาณครับ
ครับ
เฮ้ย
มีชื่อเสียงเลยเหรอเพื่อน
ใช่ครับ
บอกเข้าไปชื่ออะไร
จักรบุ๋มครับ
โอ้โห โอ้ไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
แล้วคุณล่ะครับคุณชื่ออะไรล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะขอแนะนำตัวฉันเองไม่ชื่อว่าดวงใจแต่ว่าที่แม่ๆเขารู้จักกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าน้องปอยนางเอกตาสระอิยะ บอกเข้าไปพี่
ส่วนฉันนะคะ มีชื่อว่าดวงแก้วค่ะ หรือที่ใครๆรู้จักกันตอนนี้เพิ่งเล่นหนังจบไปด้วยอะค่ะ
คุณดวงแก้วเล่นเรื่องอะไรครับ
ละคร บุพเพสันนิวาสนะคะ
อ๋อเป็นตัวอะไรฮะ
เล่นเป็นบุบ
ใจเย็นค่ะ
เงียบทั้งบางปลาเลยเว้ย
ใจเย็นคุณ
เป็นพรมก็ดีแล้วไปเป็นบุตร
ฉันเองพูดผิดเรื่องค่ะขอโทษ
เอาซะลิเกช็อตหมดเลย
โอ้โห
ฉันเองมีชื่อว่าดวงจันทร์ค่ะ หรือว่าที่ใครๆรู้จักกันเลยนะคะกำลังโดดเด่นกำลังดังมากในช่วงของการนี้
ไม่ก็ได้ ขอบคุณนะ
ดังอีกแล้วอืม
ชื่อน้องเมรอนค่ะ เมรอนรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเอาเมรอนเมรอนเลย
เออครับ
เมรอนเมรอนเมรอนเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย พี่
ฮะ
พี่พี่เทพี่เป็นอะไรอ่ะ
เมรอนนะ
ก็
<laughs> ไม่ละ
รูปร่างเหมือนมีเครื่องนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
ใช่
ไม่ได้
ฉันไม่ยินดี
ครับ
แล้วครับ
ต้อนรับด้วย
ผมไม่ไปไหนแล้วครับ
คุยกับผมดีๆก่อน
ออกไปเลย
ฉันก็พูดดีๆแล้วอย่าให้ฉันต้องไล่เลยนะ
ขอฝากตัวเป็นเพื่อนใหม่ได้ไหมครับคุณ
เขาก็แค่อยากจะรู้จักทำไมต้องไล่กันด้วยครับ
ฉันไม่ได้ไล่แต่คุณเป็นพวกขโมยขโจรหรือเปล่าก็ไม่รู้
พวกผมน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
พี่เป็นผู้ชายที่วายวุ่นมาจากตระกูลเด็ก
นี่ อย่าเข้ามา
วัด
อย่าเล่าเหลือนะ
มันขัดสน
ไอ้ขี้เล
จนสมบัติมันคงขัดไปทุกสิ่ง
หน้าตา
พี่ไม่มี
ไปเลยนะ
วาสนา จะหันหน้า ของใคร
อย่าเข้ามาไง
เห็นมีเพียงหนึ่งจะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
มาเรียกชื่อฉันนะ
เป็นโรคความจนเรื้อรัง
ตายแล้ว
ซึ่ง หมอสั่ง ให้เลือดเป็นโรคผิว
คุณมาบอกฉันทำไม
แห้งเหือดมันไม่มีเลือดจะวิ่ง
เฮ้ย
น้องจงสละ
นี่
โลหิต
มาโดนตัวฉันนะ
เพื่อให้ชีวิต
อืม
กับลิง
คุณนี่พูดไม่รู้เรื่องจริงหรือยังไงฮะ
โดนน้ำร้อนลวกมาเหรอครับ เป็นแสงทอง อ๋อแฟชั่น
เมื่อเกิดมาเป็น
บาส
มนุษย์ ขอเจ้าอย่าหยุดมานะ จงยึดถือคำพระที่มีธรรมะพระพิง
แฟชั่น แฟชั่นปึ้ง
จนหนึ่งมีนี่หรือชั่ว ต้องโทษที่ตัว ของกรรม มันขัดสน จนซ้ำล้วนเกิดจากกรรมทุกสิ่ง
ไม่เห็นต้องรังเกียจกันเลยนะครับคุณดวงใจ
เราจะไม่ รับปาก เรื่องรักกับท่าน
ไปเลย
ขอ ให้ออกไปก่
ไล่อย่างเดียวเลย
ชาญเดี๋ยวจะมีการยิงทิ้งถ้าหากน้องปอยร้องตะโกน
ทำไมล่ะครับ
สอนราม
เดี๋ยวเสียงแห้งนะ
ต้องโดน ปืนยิง
คุณหญิงไม่เป็นจัดนะครับอย่าเพิ่งรังเกียจกันเลยนะครับคุณดวงใจ
เอา เฮ้ย
ระวัง
อะไร
เอาแล
ระวังตามฉาก้
อะไร
ว
อะไร อย่าเข้ามา อะไร
มาลุ้นกันว่า
เอาแล้ว
พระเอกหรือนางเอกใครจะชนะ
เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ไอ
เฮ้ย
ทำไมเมื่อยจังอะ
ดูในยกต่อไป เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงมั่ง
ไอ้คนผีทะเล
เฮ้ย ผู้ชาย
เฮ้ย
ปล่อยฉันนะ
เฮ้ย
น่ากลัวว่ะ